สวัสดีครับผมฟีฟ่า Absolute วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเพิ่มเบสในเพลงนะ หรือว่า boost bass ให้กับเพลงในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าโปรแกรม Premiere Pro เนี่ย พวก Audio Effect เนี่ย คือเอฟเฟกต์เกี่ยวกับเสียงมันจะไม่ได้ดีเท่าโปรแกรมอื่นนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้มันเน้นเรื่องวิดีโอเนาะแต่ว่าสำหรับใครที่ขี้เกียจไปยุ่งกับโปรแกรมอื่นเนี่ยอยากจะจบในโปรแกรมเดียวใน Premiere Pro เนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับแบบว่าเพิ่มเบสให้มันเบสทุ้มๆเบสหนักๆให้กับเพลงของเราในงานตัดต่อใช่ไหมก็มีวิธีดังนี้เลยเนาะขั้นแรกแล้วก็มีเพลงของเราแบบนี้ใช่ไหม พอเรามีเพลงอย่างนี้เสร็จก็ให้ทุกคนมาที่เอฟเฟกนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยคำว่าเบส คือถ้าเกิดโปรแกรมนี้ใส่เอฟเฟกเนี้ยเบสเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่ได้ดีเท่าโปรแกรมอื่นที่จะปรับนู่นนี่นั่นได้เยอะเนาะเพราะโปรแกรมนี้มันเน้นวิดีโอเดี๋ยวลองมาฟังดูนะว่ามันจะ boost bass ให้ประมาณไหนนี่เราก็ลากมาใส่ใน sequence เสียงของเราเลยนะ layer เสียงเนี่ยลากมาใส่เลยแบบนี้ปึ๊บ เห็นไหมเสร็จแล้วกด Effect Control นะครับ มันก็จะขึ้นเบส bypass แล้วก็ boost นี่ลองมาปรับตรงนี้เลย boost ถ้าเกิดเราลองสัก5ล่ะ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเดิมก่อน เป็นประมาณนี้เนาะพอ boost อ่ะ5เดซิเบลนะครับพิมพ์ไปเลย5เห็นป่ะทุกคนแค่5เนี่ยเพิ่มมาแค่5หน่วยเนี่ย boost bass เนี่ยก็เรียกได้ว่ามันก็เริ่มทุ้มเริ่มเบสหนักแล้วนะแค่5เนี่ยเดี๋ยวลองมาดู10กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง <laughs> ประมาณนี้เลยก็แบบว่าใครชอบเบสหนักๆก็ใส่ไปเลยนะ10 15 15มันหนักเกินอ่ะดูนะ โอเคเดี๋ยวลองสัก8ผมว่า8อะกำลังดีมันขึ้นอยู่กับเพลงเนาะ นี่ครับประมาณนี้เลยก็ง่ายๆนะวิธี boost bass ในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยคือถ้าเกิดใครขี้เกียจไปหาโปรแกรมอื่นก็ใช้ได้นะสำหรับเทคนิคนี้พิมพ์ไปในเอฟเฟกว่า BASS เนี่ยเบสแล้วก็ลากมาใส่เลย มันก็จะเพิ่มเบสให้เราหนักๆแบบนี้เลย คืออยากได้เบสหนักเท่าไหร่ก็พิมพ์เอาเลยนะแค่นี้8ก็หนักแล้วนะดูดิ <laughs> โอเคก็มันอาจจะไม่ได้ดีมากปรับอะไรไม่ได้เยอะมากเสียงอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่เนาะแต่มันก็สามารถใช้แก้ขัดได้โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับและถ้าเกิดใครอยากให้ผมเสนอเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยลองคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ